สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้รอบอันนี้รอบรองชนะเลิศนะครับเอ่อเรา อ่ามีใครมาเชียร์บ้างเนี่ย อ่าเปิดไฟด้วย จะ <laughs> ได้สว่างหน่อยจะได้สว่างหน่อย อ่าเอาเริ่มเริ่มยกยกที่หนึ่งเอาแขนชนกันก่อนนะแล้วลุงนับหนึ่งหนึ่งถึงสิบก่อนนะ ไอเอาเอาแขนไหนเอาแขนไหน เอาแขนนี้นะ อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลุงเป็นกรรมการไม่ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ อ้าวชนะหนึ่งครับอ่านาเดียชนะหนึ่งนาเดียชนะหนึ่ง ยัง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 ไม่หนึ่งหนึ่งเพราะว่านี่อันนี้นี่ของจริงนี่ของจริง หนึ่งสองสามเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยังไม่ถึงสิบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบ อ้าว ชนะสองครับโอ้โห ชนะสองดีใจด้วยครับว่า อ่าต่อไปต่อไปต่อไปคนนี้คนนี้จะได้อันดับสามหรือสี่ต้องรอลุ้นเอ่อชิงอันดับสาม
เจนนี่อ๋ออ๋อลุ้นลุ้นต่อไปเลยเหรอ
กับอันดับ ใช่ครับครับจะว่าจะได้อันดับสามหรืออันดับสี่โอเคครับคนแพ้เจอคนแพ้ โอเคครับครับรอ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 แข่งขันรอบรอบต่อไปโอเคครับ